ทำไมมันดิ้นอ่ะ
เอาดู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 อย่าบีบนะ ไข่งู
อะไร
เขาเจอไข่นกถ่ายคลิปยัง
ไข่อะไร ไข่อะไร
ถ่ายคลิปยัง
ไข่อะไร
เจอไข่นก
ไข่อะไร
ไข่นก
ไหน
มือมาสิ
ไม่
ใกล้ๆแบมือมา
ไข่อะไร
ไข่นก
ไม่ใช่ไข่นกไข่นกจะไปเจอมาได้ไง
แบมือ
อะไร
แบมือ แบมือ เห็นกล้องไหมใกล้กล้องหน่อย เจอไข่นกแบมือแบมือแบมือ
ไข่อะไร ไข่อะไรเนี่ย
ไข่นกอย่าบีบนะ
เธอไปจับตัวอะไรมาอ้า
แบมือ เฉยๆแบมือมันไม่ดิ้น
อ้า
อย่าบีบอย่าบีบ
อะไรอ่ะ
จำไว้
อะไรอ่ะ
ไข่นก
เฮ้ยทำไมมันดิ้นอ่ะ
เอาดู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 หนึ่ง สอง
โอ้ที่รัก ตัวอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไปดูเลยอ่ะคนดูคืออะไร
โอ้ยเราก็นึกว่าตัวอะไรทุกคนคะนี่มันคืออะไรคะ นี่ มันเอ้ยมันนิ่มๆอ่ะ
ไข่นกไง
ไม่ใช่ มันคืออะไรอะคะทุกคนถ้าเกิดใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะคะมายก็นึกว่าโจจะเอาตัวอะไรมาให้อีกนึกว่าตกใจเลย โจอะชอบจับตัวอะไรก็ไม่รู้มาให้มาอยู่เรื่อย อยู่ใกล้เกินไปแล้วเราต้องอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่นะคะไข่อะไรทุกคน บอกหน่อยนะคะเอ้ยไม่ใช่ไข่อะไรนี่มันคือลูกอะไรคะทุกคนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะทุกคนคะเดี๋ยวมายกับโจนะจะไปแกล้งหมอมานะคะเอาไอ้ลูกนั้นอะไปไหนละ เนี่ย ไอ้ลูกนี่ ลูกนี่นะคะ เมื่อกี้นี้โจเอามาแกล้งมายไปทีนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปแกล้งหมามากันดูซิเขาจะกลัวเหมือนที่มายกลัวไหม บอกว่าเป็นไข่นก เดี๋ยวให้โจจัดการนะคะทุกคนรอดูเลย เธอเอาอะไรให้หมามาดูอะ
เอาทำไม
หมามามาแล้วเนี่ย
ไป
เธอจะเอาอะไรให้หมามาดู
อะไร
นี่เลย เมื่อกี้ตัดไม่เจอไข่
ไข่อะไร
ใกล้ๆ
มานี่มาใกล้ๆนี่
ไหน
แบมือ
ไม่เอา
แบมือ
เจอ พวกกิ้งไหนกิ้งก่าแน่เลยไม่เอา
แบมือ
ไข่อะไรวะ
อันนี้มาตรงนี้จะไปทางนั้นมานี่
แบมือ
ได้ไม่เอา
มาตรงนี้
มาทางนี้มาทางนี้
แบมืออย่างนี้แบมือโอเค
ไม่ใช่ ไม่เอาดูก่อนไข่อะไรอ่ะไปแง่ตรงนู้น
อ่ะมา แบมือ
จ้า
แบมือ
เดี๋ยวดูก่อนอ่ะเดี๋ยว
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้เอามือมา
แบมือ
นี่
ไม่มันมาต้องมือเดี๋ยวมันแตกอย่าจับแรง
ไม่เอาเดี๋ยวมันเป็นไข่อะไรเรา
เดี๋ยวมันแตก
เอ้ยอย่า
อย่าบีบนะอย่าบีบนะ
ไม่เอาเดี๋ยวเอาตัวอะไรมาอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ๊ะ มือแบมือก็เห็นแล้วครับแบมือ
อะไรวะ อุ้ยแต่มัน
อย่าบีบนะอย่าบีบถ้าบีบจะมันแตก ไข่
เฮ้ย
อย่าบีบนะ ไข่งู
เฮ้ย เฮ้ย
อะ
บ้า อะไรวะ
ไม่รู้
อ๋อลูกตำลึง
หมารู้จักด้วยเหรอ
เออ
ทำไมหนูไม่รู้จักหนูก็โดนแกล้งเหมือนมาเมื่อกี้เนี้ยมันก็ทำอย่างเงี้ยใส่หนูเธอเขาเจอไข่
นึกว่าเจอไข่พวกกิ้งก่าจิ้งเหลน
ไปโชว์กล้องหน่อยทุกคน
อะไรเอ้าโอ้ มีตั้งกล้องอีกแล้ว เห็นไหม
นี่นะคะ ไข่ของเรา
เจอไข่
นึกว่าโดนโจแกล้งอีกเพราะว่าตรงนี้มันมีกิ้งก่ากับจิ้งเหลน กลัวเดี๋ยวเอาไข่อะไรมาใส่มือผู้ชายแล้วตกใจหมดเลย โอ้ย
ทุกคนเป็นไงคะชอบไหมคะถ้าเกิดชอบก็คอมเมนต์มานะคะ
โดนแกล้งอีกแล้ว